ใครคือเทพที่ทรงพลังที่สุดในตำนานญี่ปุ่น เทวีแห่งสุริยัน Amaterasu หรือที่รู้จักกันในนาม Amaterasu Ōmikami หนึ่งในเทพองค์สำคัญตามศาสนาชินโต ผู้ทำหน้าที่ปกครองดูแลโลกสวรรค์และบรรดาผู้สืบทอดเชื้อสายราชวงศ์ทั้งหมดของญี่ปุ่น ควบคู่ไปกับน้องชายของเธอทั้งสอง เทพจันทรา Tsukuyomi และเทพพายุคะนอง Susanoo ตามตำนานนั้น Amaterasu และ Susanoo เคยมีเรื่องราวบาดหมางกัน เหตุเกิดมาจากความคึกคะนองเป็นนิสัยของ Susanoo ที่วันหนึ่งเขาได้บุกเข้าหอคอยทอผ้าของพี่สาว และทำการถลกหนังม้าสวรรค์ของเธอทั้งเป็นอย่างโหดเหี้ยม ขณะนั้นนางทอผ้าของหอคอยได้เข้ามาเห็นพอดี จึงตกใจทำให้เครื่องทอผ้าที่อยู่ในมือนั้น แทงเข้าตัวเองตายในที่สุด เหตุการณ์นี้ทำให้เทวีสุริยันโกรธมาก จนทำการขังตัวเองอยู่ในถ้ำศักดิ์สิทธิ์ทำให้โลกสวรรค์และโลกมนุษย์พบกับความมืดมิดไร้แสงสว่าง ในการนี้เหล่าทวยเทพนำโดยโอโมอิคาเนะเทพแห่งปัญญา ต้องหารือเพื่อวางแผนหลอกล่อให้เธอออกมาจากถ้ำ